สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ต้นพันธุ์ตามที่ให้ดูในรูปเลยนะคะ ชุดนี้จะเป็นถุงเบอร์สิบสี่นะคะ ถุงเบอร์สิบสี่เลย ต้นไม้สวยสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะคะ เป็นต้นไม้ชุดที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดนี้เราก็มาลดชุดราคาโปรพิเศษกันอีกนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ชุดนี้ห้าร้อยบาท กระโดงเสียบยอดต่ำถุงใหญ่แบบนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่ต้องการนะคะสามารถเข้ามาคัดหน้าร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ร้านเราอยู่อำเภอบ้านตาขุนนะคะเนี่ยร้านเกษตรยุคใหม่อันนี้เป็นป้ายหน้าร้านนะคะอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อ่าอันนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ที่ดาวกำลังรีวิวให้ดูอยู่นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์อายุอยู่ที่หกเดือนนะคะไซส์หนึ่งเมตรนะคะอ่าเดือนหน้าก็จะขึ้นเป็นนู่นแหละเม็ดครึ่งเลยเพราะว่าตอนนี้กำลังสร้างยอดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกต้นพันธุ์เป็นทรงพุ่มตามที่ให้ดูอยู่เลยนะคะต้นไม้ชุดนี้สวยมากนะคะตอนนี้ใกล้หมดแล้วชุดนี้นะคะมีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับชุดทุเรียนยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำชุดนี้ของเรานะคะตอนนี้ก็ขายไปเยอะแล้วประมาณ แปดหมื่น ต้นนะคะตอนนี้ก็เหลือประมาณ เจ็ดพัน ต้นเป็นชุดที่ให้ดูอยู่เลยนะคะชุดนี้เลยอันนี้เราเพิ่งคัดออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะที่คัดออกมาสองรอบที่แล้วหมดแล้วนะคะต้นไม้ทั้งขายหน้าร้านทั้งจัดส่งทั้งลูกค้ามารับเนี่ยอ่าหมดเลยนะคะ แปดพัน ตอนนี้มีไอ้แปดหมื่นตอนนี้มีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นนะคะ เจ็ดพัน ต้นสุดท้ายเท่านั้นกระโดงเสียบยอดต่ำนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะเข้ามาสอบถามทางร้านได้เลยหรือว่าดูคลิปเรียบร้อยก็มาออเดอร์สั่งซื้อได้เลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะชุดนี้หมดแล้วหมดเลยเพราะว่ากระโดงเสียบยอดต่ำเนี่ยกระโดงยาวลิ้นจี่กระโดงมันจะหายากมากนะคะกว่าจะได้ยอดมานะคะเพราะต้องใช้เวลาในการที่ขึ้นไปตัดยอดอ่ะ ทีนี้ก็อ่าไซส์ถ้ากิ่งเพนอ่ะกิ่งข้างอ่ะเยอะมากนะคะกิ่งข้างต้นละสี่ร้อยบาทถ้าลูกค้าสนใจสอบถามได้เลยมีทั้งถุงเบอร์สิบสี่มีทั้งถุงเบอร์สิบนะคะแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นกิ่งข้างนะคะแต่ว่าถ้าเป็นชุดกระโดงเสียบยอดต่ำชุดนี้ก็ต้นไม้ห้าร้อยบาทราคาปกตินะคะหกร้อยบาทนะคะอันนี้นะก็เราก็มาลดชุดโปรกันโปรพิเศษให้กับลูกค้าอ่าไซส์หนึ่งเมตรกระโดงเสียบยอดต่ำถุงเบอร์สิบสี่นะคะชุดโปรลดห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ แปดหมื่น ต้นนะคะตอนนี้มีเหลืออยู่แค่ เจ็ดพัน ต้นนะคะสนใจก็สอบถามเข้ามาด่วนเลยนะคะต้นไม้ชุดนี้นะคะเบอร์สิบสี่ หนึ่งกล่องใส่ได้สอง สองถุงสองต้นนะคะเนี่ยถุงเขาจะเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะหนึ่งกล่องส่งบริษัทขนส่งเคอรี่ใส่ได้แค่สองต้นนะคะถ้าส่งกล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องใส่ได้ห้าสิบถุงห้าสิบต้นนะคะถุงเบอร์สิบสี่นะคะอ่าการจะส่งมีหลายช่องทางไม่ว่าจะจะส่งแบบส่งกล่องเคอรี่แล้วก็เหมากล่องไปรษณีย์นะคะลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาได้หรือถ้าเอาเยอะๆร้านของเราก็มีบริการจัดส่งด้วยรถ กระบะรั้วสิบล้อหกล้ออยู่ที่จำนวนต้นนะคะลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ เจ็ดพัน ต้นสุดท้ายก็คาดว่าอาทิตย์นี้หมดแล้วนะคะเพราะว่าที่ลงไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ต้นนะคะขายไป เจ็ดหมื่น กว่าตอนนี้เหลือ เจ็ดพัน ต้นแล้วเป็นที่ให้ดูอยู่เลย สวยนะคะต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ต้นไม้ไม่เกรงไม่เกณฑ์เป็นต้นไม้ใหม่อายุแค่หกเดือนเท่านั้นนะคะถ้าต้องการปลูกยาวลิ้นจี่ก็อย่าอย่าลังเลนะคะอ่าเอาชุดนี้ดีกว่าต้นไม้สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกต้นพันธุ์ทรงพุ่มสวยนะคะออกลูกไวด้วยนะคะทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่กระโดงมีไม่เยอะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกิ่งข้างมีเยอะมากนะคะกระโดงอ่ะปีนี้หมดแล้วก็คือหมดเลยต้องรอปีหน้าอีกนะคะถ้าชุดนี้หมดนะคะใช้กระโดงก็จะมีแต่ที่เราทำเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงเลี้ยงให้ลูกค้าที่โอนจองนะคะทางร้านของเราก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะไม่ว่าจะเป็นยาวลิ้นจี่มูซังคิงมาเลถุงใหญ่อันนี้จะเป็นหมอนทองนะคะไซส์กระโดงอันนี้หมอนทองนะคะที่ให้ดูอยู่ถุงเบอร์สิบนะคะตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยกระโดงต้นหัวต้นพันธุ์สวยมากเพิ่งเอามาลงเมื่อคืนด้วยนะคะเนี่ยต้นไม้สวยมากนะคะชุดนี้ กระโดงต้นหัวอ่าแล้วก็จะมีถุงใหญ่เนี่ยจะเป็นมูซังคิงมาเลชุดนี้นะคะเนี่ย อ่าสวยมากเลยชุดนี้นู้นตลอดแนวไปนู้นนะคะสวยมากนะคะชุดนี้เป็นถุงใหญ่เบอร์สิบสี่เหมือนกันนะคะฝั่งนี้ก็ใช่นะคะอ่าแล้วก็ลูกค้าก็ออเดอร์นะคะลูกค้าก็สั่งจองเอาไว้ด้วยชุดนี้ สั่งจองจำนวนอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ต้นนะคะ อ่าเยอะเลยตอนนี้เราก็กำลังเร่งทำนะคะเปลี่ยนไซส์ถุงต้นไม้ก็จะแตกระบบรากสมบูรณ์แข็งแรงแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะชุดนี้สวยมากมูซังคิงมาเลนะคะเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงต้นพันธุ์ปลูกได้แล้วนะคะสวยมากเลยดูนะคะนี่ ต้นไม้สวยสมบูรณ์มากเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ลูกค้าโอนจองนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะอ่าทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมาเลนะคะเนี่ย อ่ามูซังคิงมาเลกิ่งแพนะคะถุงใหญ่เบอร์สิบสี่อันนี้ลูกค้าโอนจองเอาไว้นะคะอ่าถ้าลูกค้าท่านไหนต้องต้องการก็สอบถามเข้ามาได้นะคะเราก็มีบริการอ่า จัดเปลี่ยนถุงแล้วก็เลี้ยงไว้ให้แบบนี้เลยนะคะสวยมากเลยนะคะชุดนี้ลูกค้าจะรับปลายเดือนธันวาคมเอ้ยกลางเดือนธันวาคมปีนี้นะคะ อืมอยู่ที่สองหมื่นนะคะสองหมื่นเลยชุดนี้สองหมื่นต้น สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะเป็นสายพันธุ์อะไรหรือว่าต้องการต้นไม้แบบไหนนะคะสอบถามเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นถุงเล็กถุงใหญ่ถุงกลาง สายพันธุ์อะไรสอบถามเข้ามาได้ตามทั้งหมดนะคะเรามีต้นไม้เยอะแยะหลากหลายชนิดเลยนะคะเนี่ยต้นไม้เยอะแยะเลยทั้งสาขาหนึ่งสาขาสองนะคะต้นไม้เยอะนะคะเยอะเยอะมากเนี่ยที่ให้ดูอยู่นะคะสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะร้านเกษตรยุคใหม่ เปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันลูกค้าสามารถมาคัดหน้าร้านเองได้เลยนะคะต้นไม้เยอะแยะเลยถ้าลูกค้าสะดวกนะคะ